สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องธนภัทรพระเครื่องอีกแล้วนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หกสิบ ของน้องแล้วนะน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก สาม สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็ม โอ เก้า สอง สาม แปด ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ องค์ละ สองร้อย บาท พิเศษปิดคู่เพียง สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่ง สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สอง สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สาม สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการนี้นะคะ กรอบด้านหลังจะเป็นแบบที่เห็นเลยนะคะพี่ๆ รายการที่สี่ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หก สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ด สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปด สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้า สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก สาม สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็ม โอ เก้า สอง สาม แปด ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ